เอาล่ะค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องสุดช็อกมาบอก ดวงของชาวราศีกุมกำลังจะเปลี่ยนครั้งใหญ่แบบที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรียกได้ว่าพลิกฟ้าพลิกดินเลยทีเดียว ในช่วงเวลานี้พลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเกื้อหนุนชาวราศีกุมเป็นพิเศษเลยนะคะถ้าใครที่เคยบนบานศาลกล่าวหรือเคยอธิษฐานขอพรไว้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนวัดวาอารามศาลเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวที่บ้านขอให้กลับไปรำลึกถึงสิ่งเหล่านั้นอีกครั้งเพราะพลังงานกำลังส่งเสริมให้คำอธิษฐานเหล่านั้นเป็นจริงค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องของโชคลาภค่ะโชคลาภกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงินเตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนโตได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นจากการงานการลงทุนหรือแม้กระทั่งการเสี่ยงโชคใช่แล้วค่ะดิฉันกำลังหมายถึงการถูกหวยรวยเงินนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเงินแสนเงินล้านกำลังจะเข้ามาหาคุณแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเป็นเงินที่ไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อนเลยค่ะ อยู่ๆก็อาจจะมีโชคก้อนใหญ่หล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัวใครจะรู้ว่าคุณอาจจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในพริบตาเดียวก็ได้นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคลาภภายนอกเท่านั้นนะคะยังเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจที่สำคัญอีกด้วยค่ะการที่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกื้อหนุนแสดงว่าคุณจะต้องมีบุญสัมพันธ์ที่ดีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นการหมั่นทำบุญสร้างกุศลหรือสวดมนต์ภาวนาจะยิ่งช่วยเสริมบารมีและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นไปอีกค่ะ นอกจากเรื่องของโชคลาภและการเงินแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังส่งผลดีในด้านอื่นๆของชีวิตอีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวที่เคยเป็นกังวลใจทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ แต่จำไว้นะคะว่าโชคลาภไม่ใช่แค่การรอรับอย่างเดียวเราต้องลงมือทำด้วยค่ะโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาสิ่งสำคัญคือเราจะต้องพร้อมที่จะคว้าโอกาสเหล่านั้นไว้ให้ได้ค่ะถ้าคุณมีความตั้งใจที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ขอให้เดินหน้าเต็มที่เลยค่ะเพราะดวงกำลังส่งเสริมคุณอย่างเต็มที่ และสำหรับใครที่กำลังรู้สึกท้อแท้หมดหวังขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าคุณมีศักยภาพที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตได้เสมอค่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมทุกคนนะคะขอให้เตรียมตัวรับกับโชคลาภและความปังที่จะเข้ามาในชีวิตค่ะขอให้มีความสุขกับทุกการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะและที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปอย่าลืมกด Super Thanks ให้กับเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ 1. ด้านการเงิน หลักโหราศาสตร์ไทย ราศีกุมมีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนการเงินเรือนกดุมภะและดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะรายได้จากโชคลาภและการเสี่ยงการที่ดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จ มาอยู่ในเรือนการเงินบ่งบอกว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะมีฐานะทางการเงินที่ดีมักได้เงินมาจากการทำงานที่ต้องใช้สติปัญญาความรู้และความสามารถเฉพาะตัวมีแนวโน้มที่จะมีการลงทุนที่ประสบความสำเร็จหากศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบแต่ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ประจำราศีอาจทำให้การเงินมีความผันผวนบ้างในบางช่วงเวลาหรือต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการสร้างฐานะ ทัศนะของหมอช้าง หมอช้างเน้นย้ำว่าชาวราศีกุมมีโอกาสทางการเงินที่ดีแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการลงทุนที่ขาดการวางแผนที่ดีพอท่านมักแนะนำให้ชาวราศีกุมรู้จักเก็บออมบริหารจัดการเงินอย่างมีระเบียบวินัยและหลีกเลี่ยงการกู้ยืมเงินหรือการค้ำประกันให้ผู้อื่นเพราะอาจนำไปสู่ปัญหาในภายหลังได้ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีหรือโคจรไม่ดีอาจส่งผลให้การเงินติดขัดหรือมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันการทำบุญด้วยเงินบริจาคเพื่อการศึกษาหรือการช่วยเหลือสาธารณกุศลจะช่วยเสริมดวงการเงินให้ดีขึ้น ทัศนะของหมอลักษณ์ หมอลักษณ์ฟันธงว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้จากความสามารถพิเศษหรือการทำงานที่ไม่เหมือนใครมักมีช่องทางในการสร้างรายได้ที่หลากหลายและไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆท่านเตือนให้ระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวงทางการเงินหรือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นการลงทุนที่มาจากการชักชวนของคนแปลกหน้าหรือการลงทุนที่ดูดีเกินจริงหมอลักษณ์ยังแนะนำให้ชาวราศีกุมเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองในการตัดสินใจเรื่องเงินและใช้จ่ายอย่างมีสติไม่ตามกระแส สรุปด้านการเงิน ชาวราศีกุมมีศักยภาพในการสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคงแต่ต้องอาศัยวินัยทางการเงินการวางแผนที่ดีและความรอบคอบในการลงทุนหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นและเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองในการหารายได้การทำบุญเสริมดวงการเงินจะช่วยหนุนนำให้มีเงินทองไหลมาเทมา 2. ด้านการงาน หลักโหราศาสตร์ไทย ราศีกุมมีดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการงานเรือนกรรมและดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนพันธุบ้านครอบครัวพื้นฐาน ที่ส่งผลต่อการงานได้รวมถึงดาวเสาร์ที่เป็นดาวประจำราศีอิทธิพลของดาวเหล่านี้ทำให้ชาวราศีกุมเป็นคนขยันอดทนมุ่งมั่นในการทำงานชอบงานที่ท้าทายและมักจะประสบความสำเร็จในอาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การวางแผนหรือการทำงานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมีความเป็นผู้นำและสามารถทำงานภายใต้ความกดดันได้ดีอย่างไรก็ตามด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์อาจทำให้การงานมีความล่าช้าอุปสรรคหรือต้องใช้ความพยายามอย่างมากจึงจะสำเร็จ ทัศนะของหมอช้าง หมอช้างมองว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสายอาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยีหรือการทำงานที่เป็นอิสระท่านมักแนะนำให้ชาวราศีกุมรู้จักพัฒนาทักษะใหม่ๆอยู่เสมอและไม่ยึดติดกับรูปแบบการทำงานเดิมๆการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะช่วยให้การงานก้าวหน้าท่านเตือนให้ระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาและควรหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นที่ตรงไปตรงมาจนเกินไปการประนีประนอมและการสร้างสัมพันธ์ที่ดีจะส่งผลดีต่อการงานหมอช้างยังแนะนำให้ทำบุญถวายสังฆทานหรือบริจาค เพื่อการศึกษาเพื่อเสริมดวงด้านการงาน ทัศนะของหมอลักษณ์ หมอลักษณ์ฟันธงว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับผิดชอบงานที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นการทำงานที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษหรือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าท่านมองว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่มีไหวพริบดีและสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วท่านเตือนให้ระมัดระวังเรื่องความอิจฉาริษยาจากเพื่อนร่วมงานหรือการถูกกลั่นแกล้งในที่ทำงานและไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆหมอลักษณ์ยังแนะนำให้ชาวราศีกุมใช้ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของตัวเองในการพิชิตเป้าหมายทางอาชีพและไม่ย่อท้อ ต่ออุปสรรค สรุปด้านการงาน ชาวราศีกุมมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในสายอาชีพที่ท้าทายและใช้ความคิดสร้างสรรค์ควรพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่องสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งการใช้ความสามารถพิเศษและความกล้าหาญจะนำพาความก้าวหน้ามาให้ 3. ด้านโชคลาภ หลักโหราศาสตร์ไทย ราศีกุมมีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนลาภะรายได้จากโชคลาภการเสี่ยงโชคและดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภโดยตรงการที่ดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคดี มาสถิตอยู่ในเรือนลาภะบ่งบอกว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตได้บ้างไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงโชคการได้รับมรดกหรือการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างไรก็ตามโชคลาภของชาวราศีกุมมักจะมาจากการกระทำที่ดีการทำบุญหรือการช่วยเหลือผู้อื่นมากกว่าที่จะเป็นโชคลาภที่ได้มาง่ายๆโดยไม่ต้องลงแรง ทัศนะของหมอช้าง หมอช้างแนะนำให้ชาวราศีกุมมองเรื่องโชคลาภเป็นการสนับสนุนไม่ใช่การพึ่งพาหลักท่านเน้นย้ำว่าโชคลาภมักจะมาจากการลงมือทำและความพยายามมากกว่าการรอคอยการทำบุญกุศลการช่วยเหลือสังคมหรือการแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้อื่นจะช่วยเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาได้ท่านเตือนให้ระมัดระวังเรื่องการเสี่ยงโชคในทางที่ไม่เหมาะสมหรือการทุ่มเงินกับการพนันเพราะอาจนำไปสู่ความสูญเสียได้มากกว่าการทำบุญด้วยการถวายปัจจัยบูรณวัดหรือการบริจาคเพื่อการศึกษาจะช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภให้ดีขึ้น ทัศนะของหมอลักษณ์ หมอลักษณ์ฟันธงว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรส่งผลดีต่อราศีท่านมองว่าโชคลาภของชาวราศีกุมมักจะมาในรูปแบบของการได้โอกาสที่ดีการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือการได้พบเจอคนที่จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตท่านเตือนให้ระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวงจากผู้ที่หวังผลประโยชน์หรือการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายหมอลักษณ์ยังแนะนำให้ชาวราศีกุมทำบุญกับเด็กได้โอกาสหรือผู้ป่วยติดเตียงเพื่อเสริมบุญบารมีและเปิดรับโชคลาภ สรุปด้านโชคลาภ ชาวราศีกุมมีโอกาสได้รับโชคลาภแต่โชคลาภมักจะมาจากการกระทำที่ดีการแบ่งปันและการทำบุญการเสี่ยงโชคควรทำอย่างมีสติและไม่โลภมากการทำบุญเสริมดวงจะช่วยหนุนนำให้มีโชคลาภเข้ามาในชีวิต 4. ด้านความรัก หลักโหราศาสตร์ไทย ราศีกุมมีดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักและดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริศัตรูอุปสรรค ที่อาจส่งผลต่อความรักได้ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวแห่งเกียรติยศและตัวตนบ่งบอกว่าชาวราศีกุมมักจะให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวและความอิสระในความสัมพันธ์ต้องการคู่ครองที่เข้าใจและเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันมีแนวโน้มที่จะชอบคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีวิสัยทัศน์และสามารถเป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีได้ความรักของชาวราศีกุมอาจมีความท้าทายบ้างเนื่องจากดาวอังคารที่เป็นดาวแห่งความขัดแย้งอาจส่งผลให้มีความเข้าใจผิดหรือการโต้เถียงกันบ้าง ทัศนะของหมอช้าง หมอช้างมองว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่มีเสน่ห์และมักจะมีคนเข้ามาสนใจอยู่เสมอแต่ด้วยความที่รักอิสระและมีโลกส่วนตัวสูงอาจทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นนักหากไม่เจอคนที่เข้าใจและยอมรับในความเป็นตัวตนของชาวราศีกุมท่านแนะนำให้ชาวราศีกุมเปิดใจให้มากขึ้นและสื่อสารความรู้สึกของตัวเองกับคนรักอย่างตรงไปตรงมาหลีกเลี่ยงการเก็บงำความรู้สึกหรือการประชดประชันเพราะจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงไปอีกสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนต่างชาติหรือคนที่มีอายุมากกว่าการทำบุญร่วมกับคนรักเช่นการบริจาคหนังสือ หรือการช่วยเหลือสัตว์จะช่วยเสริมดวงความรัก ทัศนะของหมอลักษณ์ หมอลักษณ์ฟันธงว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่หรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรส่งผลดีต่อราศีท่านมองว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่มีความโรแมนติกอยู่ในตัวแต่ไม่ค่อยแสดงออกชอบการกระทำมากกว่าคำพูดท่านเตือนให้ระมัดระวังเรื่องมือที่สามหรือการถูกหลอกลวงในความสัมพันธ์และไม่ควรตัดสินใจเรื่องความรักด้วยอารมณ์ชั่ววูบหมอลักษณ์ยังแนะนำให้ชาวราศีกุมรู้จักที่จะให้อภัยและเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนการบูชาพระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับความรักจะช่วยเสริมเสน่ห์และความเมตตา สรุปด้านความรัก ชาวราศีกุมต้องการความเข้าใจและความอิสระในความสัมพันธ์ควรสื่อสารกันอย่างเปิดอกและหลีกเลี่ยงการเก็บงำความรู้สึกคนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่ไม่เหมือนใครคนมีคู่ควรระมัดระวังเรื่องมือที่สามและรู้จักปรับตัวเข้าหากันการทำบุญเสริมดวงความรักจะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่น 5. ด้านการทำธุรกิจ หลักโหราศาสตร์ไทย ราศีกุมมีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วน และดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนกัมมะการงานที่ส่งผลต่อการทำธุรกิจได้อิทธิพลของดาวเหล่านี้บ่งบอกว่าชาวราศีกุมมีความสามารถในการเป็นผู้นำและมีวิสัยทัศน์ในการทำธุรกิจชอบงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมและการแก้ปัญหามักประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนการเดินทางหรือธุรกิจที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางการมีหุ้นส่วนที่ดีจะช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจประสบความสำเร็จแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งในความคิดเห็นหรือการไม่ลงรอยกันกับหุ้นส่วน ทัศนะของหมอช้าง หมอช้างแนะนำให้ชาวราศีกุมมองหาโอกาสในการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือธุรกิจที่มีความทันสมัยท่านมองว่าชาวราศีกุมมีแนวคิดที่ก้าวหน้าและสามารถนำเสนอสินค้าหรือบริการที่แตกต่างจากคู่แข่งได้ท่านเตือนให้ระมัดระวังเรื่องการลงทุนที่เกินตัวหรือการขยายธุรกิจเร็วเกินไปควรศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบและมีแผนสำรองไว้เสมอ การทำสัญญาหรือข้อตกลงทางธุรกิจควรทำอย่างรัดกุมและชัดเจน การทำบุญด้วยการถวายเครื่องมือแพทย์หรือการบริจาคเพื่อการกุศลจะช่วยเสริมดวงธุรกิจให้เติบโต ทัศนะของหมอลักษณ์ หมอลักษณ์ฟันธงว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงในการทำธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นการทำธุรกิจที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆหรือธุรกิจที่ตอบสนองความต้องการของตลาดเฉพาะกลุ่มท่านมองว่าชาวราศีกุมมีความสามารถในการโน้มน้าวใจผู้อื่นและสามารถสร้างเครือข่ายทางธุรกิจได้ดีท่านเตือนให้ระมัดระวังเรื่องการถูกหักหลังหรือการถูกเอาเปรียบจากหุ้นส่วนหรือคู่ค้าและไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆควรตรวจสอบประวัติและภูมิหลังของผู้ที่เกี่ยวข้องให้ดีหมอลักษณ์ยังแนะนำให้ชาวราศีกุมใช้ความกล้าหาญและความเด็ดขาดในการตัดสินใจทางธุรกิจและไม่ควรลังเลในการเปลี่ยนแปลงเมื่อจำเป็น สรุปด้านการทำธุรกิจ ชาวราศีกุมมีศักยภาพสูงในการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีควรมีแผนการที่ดีรอบคอบในการลงทุนและระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับหุ้นส่วนการสร้างเครือข่ายและการตัดสินใจที่เด็ดขาดจะช่วยนำพาความสำเร็จมาให้ 6. ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน หลักโหราศาสตร์ไทย ราศีกุมมีดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะโชคลาภการเสี่ยงโชค และดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนการเงินอิทธิพลของดาวเหล่านี้บ่งบอกว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอยู่บ้างแต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้บ่อยนักโชคลาภของชาวราศีกุมมักจะมาในรูปแบบของการได้โอกาสที่ดีการได้ผลตอบแทนจากการลงทุนหรือการได้รับมรดกมากกว่าที่จะเป็นการถูกหวยรวยเงินล้านแบบปาฏิหาริย์การจะถูกหวยนั้นมักจะต้องมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยเช่นดาวเกตดาวมฤตยูที่ส่งผลดีในจังหวะที่เหมาะสม ทัศนะของหมอช้าง หมอช้างไม่แนะนำให้ชาวราศีกุมทุ่มเงินกับการเสี่ยงโชคหรือการซื้อหวยเป็นหลักท่านเน้นย้ำว่าการเสี่ยงโชคเป็นเรื่องของโชคชะตาที่ไม่แน่นอนและไม่ควรนำเงินเก็บหรือเงินที่จำเป็นต้องใช้มาเสี่ยงท่านแนะนำให้เน้นการสร้างรายได้จากงานประจำหรือการลงทุนที่มั่นคงมากกว่าการทำบุญด้วยการบริจาคเงินให้โรงพยาบาลหรือการช่วยเหลือผู้ป่วยจะช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภให้ดีขึ้นบ้างแต่ก็ยังคงแนะนำให้ใช้สติในการเสี่ยงโชค ทัศนะของหมอลักษณ์ หมอลักษณ์ฟันธงว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคได้ในบางช่วงเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีแต่ก็ยังคงเตือนให้ระมัดระวังเรื่องความโลภและไม่ควรคาดหวังกับการถูกหวยมากเกินไปท่านมองว่าโชคลาภของชาวราศีกุมมักจะมาจากการได้พบเจอคนแปลกหน้าหรือการได้รับคำแนะนำที่ไม่คาดฝันหมอลักษณ์ยังแนะนำให้ทำบุญถวายเทียนพรรษาหรือการบริจาคเพื่อการศึกษาแก่เด็กด้วยโอกาสเพื่อเสริมบุญบารมีและเปิดรับโชคลาภแต่ก็ยังคงย้ำว่าการถูกหวยเป็นเรื่องของวาสนาและดวงเฉพาะ บุคคลไม่ใช่สิ่งที่คาดเดาได้ง่าย สรุปด้านถูกหวยรวยเงินล้าน ชาวราศีกุมมีโอกาสได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคบ้างแต่ไม่ควรมุ่งเน้นมากเกินไปควรใช้สติและไม่ทุ่มเงินมากนัก การทำบุญจะช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภแต่ไม่ได้รับประกันว่าจะถูกหวยเสมอไป 7. ด้านชีวิต หลักโหราศาสตร์ไทย ราศีกุมมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีและดาวราหูเป็นดาวเกษตรเรือนอุตสาหะอิทธิพลของดาวเหล่านี้ทำให้ชาวราศีกุมเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และอิสระมีวิสัยทัศน์กว้างไกลชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีความเป็นตัวของตัวเองสูงแต่ก็อาจเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเข้าถึงยากและบางครั้งก็ดื้อรั้นชีวิตของชาวราศีกุมมักจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอไม่ชอบความซ้ำซากจำเจมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้จากความพยายามความอดทนและการใช้สติปัญญา ทัศนะของหมอช้าง หมอช้างมองว่าชีวิตของชาวราศีกุมมักจะเต็มไปด้วยความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงท่านแนะนำให้ชาวราศีกุมรู้จักปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงและมองโลกในแง่บวกท่านเตือนให้ระมัดระวังเรื่องการใช้ชีวิตที่ประมาทหรือการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเพราะอาจนำไปสู่ปัญหาในชีวิตได้การรู้จักวางแผนชีวิตที่ดีการดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงจะช่วยให้ชีวิตมีความสุขและราบรื่นหมอช้างยังแนะนำให้ทำบุญด้วยการบริจาคเพื่อการสาธารณกุศลหรือการช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อนเพื่อเสริมบุญบารมีและ สร้างความสุขให้กับชีวิต ทัศนะของหมอลักษณ์ หมอลักษณ์ฟันธงว่าชีวิตของชาวราศีกุมมักจะมีความโดดเด่นและสามารถสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้หากรู้จักใช้พลังงานของตัวเองไปในทิศทางที่ถูกต้องท่านมองว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่มีความพิเศษและมีศักยภาพที่จะเป็นผู้นำหรือผู้ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับสังคมได้ท่านเตือนให้ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนความไม่รอบคอบและการหลงผิดไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ของจริงหมอลักษณ์ยังแนะนำให้ชาวราศีกุมเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทการทำบุญด้วยการสร้างโรงทานหรือการช่วยเหลือผู้ยากไร้ จะช่วยเสริมบุญบารมีและนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สรุปด้านชีวิต ชีวิตของชาวราศีกุมเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายควรปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และใช้ชีวิตอย่างมีสติความคิดสร้างสรรค์และวิสัยทัศน์จะนำพาความสำเร็จมาให้การทำบุญและช่วยเหลือผู้อื่นจะช่วยเสริมสร้างความสุขและความราบรื่นในชีวิต 8. ด้านเสี่ยงโชคชะตา หลักโหราศาสตร์ไทย ราศีกุมมีดาวราหูเป็นดาวเกษตรเรือนอุตสาหะความพยายามและดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะโชคลาภ การที่ดาวราหูซึ่งเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงและสิ่งที่ไม่คาดฝันมาสถิตอยู่ในเรือนอุตสาหะบ่งบอกว่าชาวราศีกุมมักจะมีความกล้าได้กล้าเสียและมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนจากการเสี่ยงโชคชะตาอยู่บ้างแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะผิดหวังได้เช่นกันการเสี่ยงโชคชะตาของชาวราศีกุมมักจะมาจากการตัดสินใจที่รวดเร็วหรือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ทัศนะของหมอช้าง หมอช้างไม่แนะนำให้ชาวราศีกุมเสี่ยงโชคชะตามากจนเกินไปหรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญด้วยอารมณ์ชั่ววูบท่านเน้นย้ำว่าการเสี่ยงโชคชะตามักจะมีความไม่แน่นอนและควรใช้สติปัญญาในการตัดสินใจท่านแนะนำให้ชาวราศีกุมพิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบและปรึกษาผู้รู้ก่อนที่จะตัดสินใจเสี่ยงในเรื่องสำคัญการทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาหรือการบริจาคเพื่อการศึกษาจะช่วยเสริมดวงด้านโชคชะตาให้ดีขึ้นแต่ก็ยังคงแนะนำให้ใช้ความระมัดระวัง ทัศนะของหมอลักษณ์ หมอลักษณ์ฟันธงว่าชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้เสี่ยงโชคชะตาในบางช่วงเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดาวราหูโคจรส่งผลดีต่อราศีท่านมองว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่มีความกล้าหาญและไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆท่านเตือนให้ระมัดระวังเรื่องความประมาทความใจร้อนและการถูกหลอกลวงจากผู้ที่หวังผลประโยชน์หมอลักษณ์ยังแนะนำให้ชาวราศีกุมเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองแต่ก็ควรใช้เหตุผลในการตัดสินใจและไม่ควรทุ่มเงินหรือชีวิตไปกับการเสี่ยงโชคชะตาที่ไม่แน่นอนการทำบุญด้วยการถวายผ้าไตรจีวรหรือการบริจาคเพื่อการกุศลจะช่วยเส อิมบุญบารมีและนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สรุปด้านเสี่ยงโชคชะตา ชาวราศีกุมมีความกล้าได้กล้าเสียและมีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคชะตาได้บ้างแต่ควรทำอย่างมีสติรอบคอบและไม่ประมาทการทำบุญจะช่วยเสริมดวงด้านโชคชะตาแต่ไม่ควรมุ่งเน้นมากเกินไป บทส่งท้ายคำแนะนำโดยรวมสำหรับ จากคำทำนายในแต่ละด้านจะเห็นได้ว่าชาวราศีกุมเป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงมีความคิดสร้างสรรค์และรักอิสระแต่ก็มีจุดที่ต้องระมัดระวังเช่นกันทั้งเรื่องความใจร้อนความประมาทและการตัดสินใจที่ขาดความรอบคอบ ข้อควรปฏิบัติ วางแผนและมีวินัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานหรือชีวิตควรมีการวางแผนที่ดีและมีวินัยในการปฏิบัติตามเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องชาวราศีกุมเหมาะกับงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและพัฒนาทักษะอยู่เสมอจะช่วยให้ประสบความสำเร็จ ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความรักหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานควรใช้ความเข้าใจการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาและระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งหรือการถูกเอาเปรียบ ใช้สติในการตัดสินใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการเงินการลงทุนและการเสี่ยงโชคไม่ควรโลภมากหรือตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ทำบุญสร้างกุศล การทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์สินสิ่งของหรือแรงกายเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นหรือเพื่อการสาธารณกุศลจะช่วยเสริมบุญบารมีหนุนนำให้ชีวิตราบรื่นมีโชคลาภและแคล้วคลาดจากภัยอันตราย ดูแลสุขภาพการใช้ชีวิตอย่างมีสติและการดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงอยู่เสมอเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตมีความสุขและยั่งยืน ข้อคิดจากหมอช้างและหมอลักษณ์ ทั้งสองท่านต่างเน้นย้ำถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทและการทำบุญสร้างกุศลเพื่อเสริมดวงชะตาและสร้างความสุขให้กับชีวิตหมอช้างเน้นการวางแผนและการจัดระเบียบส่วนหมอลักษณ์เน้นการใช้พลังงานที่มีอยู่เพื่อสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ชาวราศีกุมควรนำคำแนะนำเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้สามารถเผชิญกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นคงและมีความสุข ของนำโชคสำหรับราศีกุม 1. หินอเมทิส Amethyst ช่วยเสริมสมาธิลดความฟุ้งซ่านเพิ่มพลังบวกและดึงดูดโชคลาภด้านการเงิน 2. คริสตัลใส Clear Quartz เสริมพลังงานบริสุทธิ์ปรับสมดุลกายใจเหมาะกับราศีกุมที่มีความคิดสร้างสรรค์และเป็นนักฝัน 3. เครื่องประดับเงิน เงินเป็นธาตุที่เข้ากับพลังของราศีกุมทำให้ดึงดูดพลังดีๆและช่วยเสริมเสน่ห์ 4. พวงกุญแจหรือตัวอักษรตัวแรกของชื่อใช้เป็นเครื่องรางประจำตัวช่วยย้ำพลังบุญเก่าและทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง 5. พระพิฆเนศพระพุทธรูปปางเปิดโลกเสริมปัญญาความสำเร็จและดึงดูดโอกาสใหม่ๆ สีมงคลสำหรับราศีกุม สีฟ้าน้ำเงินอ่อนเสริมความสงบสติปัญญาและการตัดสินใจที่เฉียบคม สีม่วงเสริมบารมีด้านการงานโชคลาภและช่วยดึงดูดพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สีเงินสีขาวสร้างความสมดุลความสว่างไสวและคุ้มครองจากพลังร้าย สีเขียวพาสเทลเสริมความอ่อนโยนมิตรภาพความรักและความสุขในชีวิตประจำวัน เคล็ดลับเล็กๆสำหรับชาวราศีกุม พกของนำโชคติดตัวเช่นหินอเมทิสก้อนเล็กๆหรือใส่กำไลเงินจะช่วยดึงดูดโชคลาภและปัดเป่าสิ่งไม่ดี เวลาเลือกกระเป๋าเสื้อผ้าหรือของใช้ลองเลือกโทนสีฟ้าน้ำเงินหรือม่วงจะเสริมพลังงานให้เด่นขึ้น สุดท้ายนี้ขออำนาจแห่งฟ้าดินและสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเปิดประตูแห่งโชคลาภให้แก่ชาวราศีกุมทุกท่านขอให้ทุกก้าวย่างเต็มไปด้วยความสำเร็จการงานราบรื่นดังสายน้ำที่ไหลไม่หยุดการเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสายชีวิตพบแอร์